ต่อไปเป็นปัญหาที่โยมเขียนมา นมัสการท่านพระอาจารย์ทุกๆองค์ ข้าน้อย ขอโอกาสถาม ในการใช้ชีวิตประจำวันในระหว่างการบำเพ็ญกุศล เราก็ถูกกระทบในอารมณ์ทั้งหลาย ในบางครั้งสิ่งที่เราชอบใจก็กลายเป็นโลภะ ความหลง ในบางครั้งสิ่งที่เรา ในบางครั้งเราก็เหนื่อยล้าในการทำกุศลและรู้สึกเฉยๆกับการทำกุศลนั้น แล้วจะทำอย่างไรให้มีความอดทน ในการละอกุศลและ ยังใจให้เป็นกุศล อาจารย์ครับ
ครับขอ กราบคารวะพระเถระเถระขออนุญาตนะฮะ อันนี้ก็เป็น เรื่องเหตุปัจจัยสร้างผลโยมศาสนาของเราจะบอกอย่างนั้นนะ นี่ที่โยมถามมาก็ถามว่าเหตุอย่างไร เมื่อเรา ถูกกระทบอารมณ์แล้วก็กลายเป็นความโลภความหลง ก็เพราะว่า เรามีอโยนิโสมนสิการ ทำใจไว้โดยไม่แยบขายซึ่งเป็นเรื่องปกติของ ปุถุชน ที่ไม่ได้ฝึกฝนไม่ได้ฟังธรรม เวลารับอารมณ์อะไรที่มันน่าชอบใจ จริงๆมันเริ่มจากความหลงนะ แล้วก็จะชอบ เช่นเป็นต้นว่า ทำความรู้สึกมันที่ลูกตาของเราหูของเราเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่า ไอ้นี่มันเป็นของเราใช่หรือเปล่า เอาตรงๆกันไปเลยเนี่ยอัตภาพนี่เป็นของเรา ใช่ไหมล่ะ เพราะ อโยนิโสมนสิการ เป็น เหตุให้เกิดโลภะโลภะนี่มันจะมีโมหะเป็นเหตุด้วย คือไม่รู้ความจริงว่าไอ้ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เกิดแล้วดับซึ่งจริงมันเกิดแล้วดับอยู่นะ มันเกิดแล้วดับอยู่แล้ว รวมทั้งอารมณ์ด้วยที่เข้ามาภาพเสียงกลิ่นรส ทีนี้ คุณต้องฟังธรรมโยม เรื่องสำคัญของชีวิตเลยเขาบอกแล้วเราเป็นพวก สาวกสาวกนี่คือผู้สำเร็จประโยชน์ในการฟังธรรม จริงๆทุกคนก็ต้องฟังทั้งนั้นจะเป็นพระพุทธเจ้าก็ต้องฟังนะ ฟังจากตอนที่ยังไม่ได้เป็นนะต้องฟัง หรือจะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ต้องฟัง เข้าใจไหม จะเป็นสาวกที่จะเป็นอรหันต์ก็ต้องฟัง คุณต้องฟังทั้งนั้นน่ะ คุณต้องเข้าไปคบหาสมาคม กับ ผู้มีปัญญา แล้วก็เงี่ยหูฟัง เขาจะ มีปัญญา พูดบอกสิ่งที่ท่านเห็นก็คืออริยสัจสี่โยมมันจะเป็นเหตุปัจจัยโยมให้โยม <coughs> จำได้และโยมเกิดโยนิโส คือทำความ คิด ไปในคำสอนนั้น มันจะมีโอกาสเกิดปัญญาตามท่านได้เข้าใจไหมเนี่ยโยม เพราะฉะนั้นเรื่องการฟังธรรมเป็นเรื่องสำคัญ <coughs> สำคัญอย่างยิ่ง ของชีวิตมนุษย์ เทวดาด้วยนะโยม <coughs> ก็ <coughs> ถ้า เหนื่อยล้าในการทำกุศลและรู้สึกเฉยๆกับการทำกุศลนั้นมันก็ต้อง ฟังธรรมแล้วจะรู้เหตุเหตุอะไรที่เราไปเหนื่อยล้าล่ะ เหตุอะไรเราเหนื่อยล้าในการทำกุศล <coughs> มีเหตุไหม เหตุอะไรที่เรา ท้อถอย ที่จะ <coughs> กระทำบุญ <coughs> เหตุที่เราจะจึงไม่มีความเพียร ท่านก็บอกว่าเพราะเราไม่มีสังเวควัตถุ ก็เลยไม่เพียรไม่ได้เกิดความรู้สึกสลดสังเวช ในวัฏสงสารที่เรากำลังเวียนว่ายอยู่เนี่ย <coughs> แล้วไปเกิดความยินดีพอใจว่าเราได้สิ่งที่ดีๆมีค่าเนาะ เราก็มี <coughs> ครอบครัวที่ดีเป็นต้น <coughs> ก็ไม่จำเป็นแล้วที่จะต้องไป ถึงพระนิพพานทำไมให้มันยุ่งยาก <coughs> แต่พอเราได้ฟังธรรม หรือไปคบกับคนที่เขามีความเพียรมันจะเป็นเหตุปัจจัย ให้เราเกิดความเพียรที่จะทำกุศลเพราะนั้นทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โยมสร้างเหตุปัจจัยอะไร เหตุปัจจัยสำคัญที่กำหนดไว้ในศาสนาเราอยู่ในสถานที่ ที่มีบัณฑิต คบหาสมาคมบัณฑิต ฟังธรรมของบัณฑิต ตั้งตนไว้ชอบในธรรมของบัณฑิต โยนิโสมนสิการมีโอกาสเกิดแต่ทั้งหมดเนี้ยที่จะได้ไม่อยู่ในสถานที่ต้องมีบุญนั้นทำไว้ก่อนแล้ว พอโยมทำบุญ ไว้แล้วจงอธิษฐานขอให้เราได้ไปอยู่ในสถานที่ที่มีบัณฑิต <coughs> ได้คบบัณฑิตได้เข้าไปหาบัณฑิตคบบัณฑิตได้ฟังธรรมของบัณฑิตได้ <coughs> เกิด โยนิโสตั้งตนไว้ชอบมันก็จะมีโอกาสเกิด <coughs> กุศลกรรมกุศลธรรมต่างๆเพราะบัณฑิตเวลาเขาพูดน่ะ เขาใช้กุศลเขาพูดน่ะอย่างพระพุทธเจ้าตรัส ถ้าเอาปัญญาของท่านน่ะ และกรุณาเนี่ย กำหนดสิ่งที่ ท่านรู้น่ะแล้วก็บอกเรา ใช่ไหมเราก็ต้องเอาคำของท่านนั่นแหละ <coughs> มาจำมาพิจารณาแล้วให้เกิดปัญญาหรือศรัทธาที่ท่าน เป็นเหตุให้ท่านแสดง เราสวนทางของท่านอย่างพระพุทธเจ้านี่ไม่ต้องใช่ไหมท่านตรัสรู้เองแล้ว เวลาท่านจะแสดงธรรมก็กำหนดว่า คนนี้ควรจะรู้เรื่องอะไรก็เรื่องอริยสัจสี่นั่นแหละแต่ว่าอะไรจะเหมาะแล้วท่านก็แสดงเพราะท่านรู้แล้วเนี่ยแต่ของเราต้องอาศัยคำของท่าน ฟัง แล้วใส่ใจไปให้ถูกวิธีในอัตถะ เสียงที่ท่านบอกมาเนี่ยเป็นพยัญชนะแต่อัตถะคือความหมายและตัวสภาวะธรรม จะ อาศัยเสียงนั้นสื่อไป เช่นชาติปีทุกขาโยมรู้สึกยังไงได้ยินแล้วพุทธเจ้าเกิดว่าบอกตรัสว่าการเกิดเป็นทุกข์ โยมเห็นจริงตามไหมเนี่ย ถ้าเห็นไม่จริงตามโยมก็ไม่เอาใจใส่ และที่ไอตัวเกิดมันไม่ใช่ตัวเราเกิดเป็นอุปาทานขันธ์ห้า เป็นตัวเกิด และอุปาทานขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นทุกข์เพราะมันเกิดแล้วมันก็จะแก่และ แตกดับไปซึ่งมันก็มีอยู่ในขณะปัจจุบันเนี่ยมันก็ย้อนมาดูได้ โยมเข้าใจไหมเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่าง <coughs> ต้องอาศัยเหตุปัจจัยอันเหมาะสม นะเหตุปัจจัยที่ เราควรจะอยู่บ่อยๆเลยก็คือ <coughs> อยู่ในสถานที่ที่มีบัณฑิต คบบัณฑิตฟังธรรมของบัณฑิตเป็นเรื่องปกติไปเลยนะตั้งตนไว้ในคำของบัณฑิตถือว่าคำของพระพุทธเจ้านี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นของมีค่าที่สุดเป็นสมบัติอันยิ่งใหญ่ที่สุด โยมเคยได้ยินคำว่าพุทธมามกะไหม มีพระพุทธเจ้าเป็น สมบัติของตน แต่ของเรา ถ้าไม่ฟังจะไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้ามีคุณยังไงหรอกเราก็ไปเอาอย่างอื่นเป็นสมบัติของเราเอาอะไรเป็นสมบัติของเรา อุปทานขันธ์ห้าของเราอุปทานขันธ์ห้านี้ภรรยาเรานี่สามีนี่ลูกนี่ วุ่นวายไปหมดนี่ทรัพย์นี่โภคสมบัติของเราเข้าใจไหมไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นสมบัติเลย จบ สมบัติของพระพุทธเจ้าคือพระธรรมที่ท่านแสดงโยม 84,000 ได้มาสักคำเงี้ย อาตมาเนี่ยมันมีความคิดบวชเพราะได้ยินคำว่าความพลัดพรากจาก สิ่งที่รักเป็นทุกข์ เอ๊ะทำไมพูดคำนี้ได้ยังไงเนี่ย แล้วมันตรงกับชีวิตเราอะเพราะเรา ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ตั้งแต่8 ขวบมาโยมมันเศร้าใจร้องไห้นอนคิดถึงแม่ เนี่ย ว่า คำเนี้ยใช่ เข้าใจไหมโยมอินไหมล่ะ ไม่อินก็ฟังคำอื่นมันก็เรื่องเดียวกันนะเรื่องทุกข์ทั้งนั้นนั่นแหละนะถ้าอินก็ดีไม่ต้องไปฟังมากนะก็จำเอาไว้ใช้กับชีวิตของเรา ผมคงจะตอบ อะไรอ่ะอ๋อมันมีคำถามต่อด้วยนะแล้วจะทำอย่างไรให้มีความอดทน ในการละอกุศลและยังใจให้เป็นกุศล เนี่ยแหละก็ต้องให้ปัจจัยที่อาตมาว่าง่ายที่สุดก็คือการฟังธรรมสนทนาธรรม เข้าใจไหมโยมคบกับบัณฑิตตรึกอยู่ในธรรม มันก็จะเป็นปัจจัยของมัน ที่จะทำให้กุศลนะเกิดกุศลมันเกิดได้เนี่ยโดยสาธารณะโยนิโสมนสิการ ทำไว้ในใจโดยแยบคายคิดโดยแยบคายแต่ที่อโยนิโสมจะเกิดยังไงคุณต้องไปอยู่ในสถานที่ที่เขามีบัณฑิต เข้าใจไหมมีกัลยาณมิตรคุณต้องไปฟังธรรมคุณต้องไป ตั้งตนไว้ในธรรมจำไว้ในธรรมนั่นนะแล้วก็ <coughs> มีบุญนั้นทำไว้ก่อน นี่ ต้องทำอยู่เสมอนะทำอยู่ทุกวันนะ ถ้าว่าเพราะ โยมลองคิดดูสิเวลาโยมทำอกุศลนะเพราะโยมไม่ไปคบกับบัณฑิตนะ โยมจะคบกับคนพาลในคนพาลที่เราคบที่สุดก็คือตัวเราเอง จริงๆเราคบกับความโง่ของเราเอง คบกับความเห็นผิดของเราเองเราก็ไปตามมันนั่นแหละ ใช่ไหมล่ะ ก็เราไม่รู้เนี่ยว่าไอ้เนี่ยมัน เป็นความพาล พาลนี่มันก็คือว่าไม่รู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษชีวิตการที่คุณคิดอยู่อย่างเงี้ยเป็นโทษชีวิตไม่ได้ประโยชน์ก็ต้อง เปลี่ยนใหม่เป็นเอาคำพระพุทธเจ้ามาแทนแต่ต้อง มี เหตุปัจจัยที่จะให้คำเข้ามาหาเรา ก็อาจจะ สนทนาธรรมมันมีหลักอยู่อันหนึ่งนะใน จุลกรรมวิภังคสูตร ที่สุภาพมนพก็ไปถามว่าทำไมคนเราเกิดมาแล้วมันโง่ ทำไมครับอาจารย์ช่วยตอบหน่อย อยู่ดีๆมาถามได้เนาะ <laughs> พูดกำลังฟังเฉยๆเพราะผมตอบเองก็ได้เพราะว่าไม่ไปซักถาม กับสมณพราหมณ์ว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศล อะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษอะไรเป็นธรรมดำอะไรเป็นธรรมขาวซื่อบื้อนั่งอยู่กับบ้าน กูดีแล้วกูไม่เบียดเบียนใครกูสบายแล้วนั่นละยิ่งโง่ใหญ่เลยนะเนี่ย มันก็อยู่กับโมหะเข้าใจไหมล่ะเราไม่รู้ตัวนะ เอาไปโดนโยมลงไปฟังดูสิอ้าวตายห่านี่กูอยู่เฉยๆนี่กูอยู่กับโง่นี่หว่าไอ้เฉยโง่นี่ไม่รู้เรื่องนะโยมนะ คือไม่รู้ว่ากูโง่ มีคนเป็นจำนวนมากเลยอาจารย์ผมก็อยู่ผมเฉยๆแล้วผมจะต้องไปทำความดีแต่มันไปฟังธรรมไปทำบุญทำไมเนี่ยผมก็อยู่เฉยๆผมไม่ได้เบียดเบียนใครคุณเบียดเบียนตัวเองทำไมคุณโง่ไง แต่มันไม่รู้ คุณก็ต้องไป ซักถามที่เจอพระก็ต้องซักถาม ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลใช่ไหมถ้าพระองค์ไหนตอบไม่ได้ก็อย่าไปคบนี่ต้องมาคบกับอาจารย์มหาต่อมหาสมบูรณ์ ไอ้คนโง่มันก็ชอบคบคนโง่นะโยมนะ มันไม่ชอบชบคนฉลาดทำไมอ่ะเพราะมันฉลาดกับเราอ่ะ ใช่ไหมความเห็นมันจะไม่ค่อยตรงกัน นี่แหละคือเป็นเหตุแห่ง ความโง่ และไอ้ความโง่มันจะนำทุกอย่างมาให้หมดเลยโยม ทุกเรื่องเลยเพราะมันไม่รู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์ชีวิตมันไม่รู้ว่าที่มันโง่อยู่เนี่ยมีโทษมากเลยอ่ะเข้าใจไหม ไอ้โมหะเนี่ยพุทธเจ้าเท่านั้นจึงจะตรัสรู้พูดออกมาได้นะแสดงออกมาได้นะศาสนาอื่นไม่มีทางแสดงได้ไม่รู้โลภะอาจจะบอกได้โกรธอาจจะบอกได้แต่ก็บอกได้หยาบๆแต่โมหะนี่จบเลย เพราะนั้นเรื่องสำคัญก็คือ ไปอยู่ในสถานที่ที่ มีบัณฑิตมีกัลยาณมิตรหรือ มี พุทธบริษัทที่ทำกุศลกรรมบท10หรือที่เขาแสดงธรรมของพระพุทธเจ้ารุ่งเรืองอยู่ เขาแบ่งธรรมของพระพุทธเจ้าเป็น9อย่างสุตตะเคยยะเป็นต้นตรงไหนเขามีการ กล่าวธรรมแสดงธรรมที่ถูกต้องนะ คุณเข้าไปฟังเถอะแล้วก็ซักถาม เนี่ยอย่างโยมมาอย่างเนี้ย โยมมีโอกาสที่จะฉลาดกลับไปนะ ทำไมอ่ะเพราะโยมมีโอกาสฟังธรรม แต่ถ้าโยมอยู่เฉยๆโยมจะวิปลาสโยมจะฟังกับคำบ้าๆบอๆของคน ซึ่งก็คนบ้าอยู่แล้วเราก็บ้าอยู่แล้ว มันก็มาบ้ากับเรามันพูดบ้าๆบอๆให้เราอ่ะ เราจะไปรู้ได้ไงว่าไอ้นี่มันวิปลาสใช่ไหมล่ะต่อเมื่อเราไปฟังคนฉลาดจะรู้ว่าไอ้นี่บ้าเว้ย เรานี่ก็บ้านี่ไปชอบมันไม่เอาก็ต้องเปลี่ยน เอาละครับ พอจะไปได้ไหม
เกี่ยวกับ เหตุผลว่าทำอย่างไรที่จะให้มีความอดทนในการละอกุศลและยังใจให้เป็นกุศล การทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ การงานทางโลกหรือในส่วนของการประพฤติปฏิบัติมันต้องมีเป้าหมาย บางคนต้องการ สำเร็จวิชาชีพต่างๆบรรดามีอยู่ในโลกนี้ เขาก็กำหนดเป้าหมาย แล้วก็เรียน เพื่อให้ถึงเป้าหมาย ในทางพระศาสนานี้ก็เช่นเดียวกัน การละอกุศลทำยังไงถึงจะอดทนในการละอกุศลได้เราก็ต้องมีเป้าหมาย และเห็นโทษของอกุศล เหมือนเราจะเจริญเมตตา เราก็ต้องเห็นคุณของขันติ และก็เห็นโทษของโทสะ เมื่อเราเห็นโทษของโทสะว่าโทสะไอ้ความโกรธมันเกิดขึ้นแล้วมันทำให้เรา เดือดร้อนอย่างไรบ้าง และเห็นคุณของขันติ คืออโทสะ ว่าถ้าหากว่ามีขันติเนี่ยเราจะได้คุณประโยชน์อะไรบ้าง เมื่อมีการเห็นโทษ ของอกุศล เห็นคุณของกุศลแล้วเนี่ยเราก็จะมีใจในการที่จะ บำเพ็ญกุศล และเป้าหมายของ คนเราเนี่ยก็สำคัญ พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยกว่าที่พระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระองค์ก็ต้องมีเป้าหมายในชีวิตของพระองค์ วางเป้าหมายไว้เลย ทั้งที่ในครั้งที่ พระองค์เป็นสุเมธดาบส ได้ยินได้ฟังธรรมในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า ถ้าจะเจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระอรหันต์ก็ทำได้ แต่ว่านั่นไม่ใช่เป้าหมาย พระองค์ตั้งใจที่จะช่วยรื้อสัตว์ขนสัตว์ มีกรุณาที่จะช่วยให้สัตว์พ้นจากทุกข์ วาง ภาระ ที่ตนจะบรรลุธรรมเสียคำว่าวางภาระคือ ไม่เจริญวิปัสสนาเพื่อการบรรลุเป็นพระอรหันต์ ในสมัยของพระเจ้าพระนามว่าทีปังกร เปลี่ยนมาเป็น ตั้งความปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่จะ ช่วยรื้อสัตว์ขนสัตว์ และในคราวที่พระองค์บำเพ็ญบารมีเนี่ยไม่ได้หมายความว่า พระองค์จะประสบแต่ความสุขโดยส่วนเดียว เมื่อเราตั้งเป้าหมายแล้วเนี่ย เราก็ต้องยอมรับกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับเราไม่ว่าจะดีหรือร้าย ในฐานะที่เป็นปุถุชนใจของเราไม่ได้เข้มแข็งตลอด เราก็มีทั้งเข้มแข็งในคราวที่เรามีศรัทธา มีอินทรีย์ห้าบริบูรณ์เข้มแข็งเราก็มีศรัทธาในคราวใดก็ตาม ที่ศรัทธาของเราถอยกำลัง เราก็อ่อนแอมันก็เป็นแบบนี้แหละ เมื่ออ่อนแอศรัทธาของเราถอยกำลังจะทำอย่างไรล่ะที่จะให้มีศรัทธาเพิ่มขึ้นมาอีก เราก็ต้องใส่ใจถึงเหตุหรือว่าอารมณ์ที่เป็นปัจจัยแก่ศรัทธา ก็คือคุณของพระรัตนตรัย หรือกรรมเรื่องผลของกรรมเนี่ยมันก็จะมีศรัทธาขึ้นมา และทุกครั้งที่มีการ เจริญกุศล เพื่อละอกุศล บางครั้งบางทีอกุศลมีกำลังเราก็ พ่ายแพ้ แต่ในคราวใดก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราเพลี่ยงพล้ำต่ออกุศลอยู่ เมื่อเรารู้นะเราก็มีสติละ เราที่สมมติว่าตอนโยมเจริญสมาธิ ต้องการให้จิตสงบ กำหนดลมหายใจ มีไหมที่ว่าบางครั้งเรากำหนดลมหายใจอยู่แต่ใจของเราสติของเราไม่ได้อยู่ที่ลมหายใจมันไปที่อื่นนะ ไม่รู้ไปไหนมันนึกไปถึงอารมณ์ต่างๆตอนที่ สติของเราไม่ได้อยู่กับลมหายใจ ตอนนั้นมันไม่มีสติมันก็ไปกับเรื่องราวตอนที่ไปกับเรื่องราวก็เป็นพวก ความฟุ้งซ่านบ้าง ความสงสัยความโลภความโกรธความหลงอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น แต่สักพักหนึ่งรู้ตัวว่าตอนนี้มันไม่ได้อยู่กับลมหายใจ ตอนเรารู้ตัวตอนนั้นมีสติไหม มีสติ พอมีสติก็มากำหนดลมหายใจอีกก็จะเป็นอย่างนี้คนที่ อยู่กับการฝึกมันจะเป็นแบบนี้มันไม่ใช่อยู่ตลอด มันไม่ใช่เป็นไปด้วยอำนาจของกุศลที่เป็นไปอย่างต่อเนื่องตลอด สติของเราถ้ายังไม่มีกำลังมันก็เป็นแบบนี้ และถ้าหากว่าเราล้มเลิกโดยที่ไม่สนใจ กับมัน เราก็ต้องนึกถึงผลได้ผลเสีย ว่าไอ้ที่เราอยู่กันมาจนถึงทุกวันนี้นะ ก็เพราะว่า เราไม่ได้มีความเพียรอย่างต่อเนื่อง และเราก็จะต้องเป็นแบบนี้อีกในสังสารวัฏนี้ แต่บางคนบางท่าน ก็อาศัยบุคคลอื่นเป็นตัวอย่าง บางคนเนี่ยอาศัยคนอื่นนะ คนนั้นเขาสามารถเจริญคุณธรรมแบบนี้แบบนี้ให้เกิดขึ้น แม้เรา ก็เป็นอย่างเขานั่นแหละ มีอัตภาพร่างกายอย่างกับเขา เราก็ควรที่จะยึดบุคคลนั้นเป็นตัวอย่างถ้าสมัยนี้ก็เขาเรียกว่าไอดอลใช่ไหม <laughs> ตัวอย่าง บางทีก็ เป็นบุคคลที่เราได้ยินได้ฟังแล้วรู้สึกศรัทธา เห็นปฏิปทาของท่านแล้วรู้สึกชอบใจเนี่ยก็ประพฤติปฏิบัติตาม ฉะนั้นเวลาที่เรารู้สึกท้อแท้ ในการเจริญกุศลก็ให้นึกถึงโทษ ของการอยู่ในสังสารวัฏนี้ว่าเราจะต้องได้รับทุกข์รับโทษอีกมากมายแค่ไหน ให้เห็นโทษของสังสารวัฏพยายามนึกถึง เกี่ยวกับโทษภัยในอบาย โทษภัยที่จะต้องเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ แล้วก็จะได้มีใจในการเจริญกุศล และวิธีในการเจริญกุศลมีหลากหลายวิธี ตอนนี้เราไม่สามารถทำวิธีนี้ แล้วก็ทำวิธีอื่น ทานศีล ภาวนา อปปัจจยนะเป็นต้น ถามโยมระหว่างการให้ทานกับการรักษาศีลอย่างไหนยากอย่างไหนง่ายกว่ากัน โยมผู้ชายให้ทานกับรักษาศีล รักษาศีลยากกว่า โยม มันอยู่ที่เรานะ มันอยู่ที่เราคิดจะทำ เคยไหมที่มาถึงวัดแล้วเนี่ยไหว้พระก่อนที่จะถวายทาน มาเจอพระ ยังไม่ได้ถวายเลยนะไหว้ก่อน ตอนไหว้นี่ถ้าหากว่าโดยบุญกิริยาวัตถุเนี่ยตอนไหว้เนี่ย เรียกว่าอปจายนะมัย ถ้าสงเคราะห์อปจายนะมัยอยู่ในข้อของทานของศีลหรือของภาวนา อาจารย์ฮะอปจายนะมัย ศีลใช่ไหม
ใช่อยู่ในข้อของศีล
ศีล อยู่ในข้อของศีล แสดงว่า เรารักษาศีล ก่อนที่จะให้ทาน เวลาที่โยมมาเนี่ยก่อนที่จะถวายทานถวายสังฆทานหรือถวายอะไรก็แล้วแต่ ไหว้พระ กราบพระรับศีล แล้วก็ถวายสังฆทาน บางครั้งเนี่ย เราก็รักษาศีลก่อนให้ทาน บางครั้งก็ให้ทาน ก่อนรักษาศีล ฉะนั้น ถ้าเรารู้ว่าเราสามารถที่จะเจริญกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งได้ แล้วแต่โอกาสเนี่ยมันจะเป็นกำลังใจ ว่าตอนนี้เราไม่มีเวลาอาจจะติด การงานไม่สามารถวิเวกไม่สามารถเจริญภาวนาได้เราก็ ให้ทานรักษาศีล ช่วงนี้ ไม่มีโอกาส ได้ถวายทานเราก็รักษาศีลเพราะศีลมันสามารถสมาทานได้งดเว้นได้ด้วย การกระทำของเราไม่จำเป็นต้องไป หาพระเราก็สมาทานด้วยตนเองได้ นะเป็นแบบนี้
โยมก็ แต่ไม่เคยงด ศีลอุโบสถโยมก็ไม่เคยงดหลังจากออกพรรษาก็จะทำตลอด
ก็รักษาศีลอยู่ต่อเนื่องนี่ก็เป็น
ถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะรักษาศีลห้าทุกวัน
เจริญพร ถ้าเรารักษาศีลห้าต่อเนื่องรักษาโบสถต่อเนื่องเนี่ยก็เป็นการฝึกอัธยาศัยที่ดีนะ อาจารย์
มัน
เจริญพร
อยู่ที่เป้าหมายเราอยู่โยมมีเป้าหมายอะไรในชีวิตเนี่ย
โยมก็หวัง
ไม่ใช่หมายถึงคนที่ถามนะไม่ใช่ถามโยมโยมอย่าเพิ่งตอบนะ เป้าหมายอ่ะคือเรามีเป้าหมายอะไรถ้าว่าเป้าหมายของเราต้องการที่จะพ้นไปจากทุกข์เนี่ย ไอ้ความรู้สึกที่มุ่งมั่นในการที่จะพ้นไปจากทุกข์อ่ะเวลามันท้อแท้ ในคราวที่ถูกอกุศลครอบงำจิตใจอ่ะ มันก็จะกลับมา สู่เป้าหมาย ของตัวเราเองในเมื่อเราปรารถนาพ้นทุกข์ไม่ว่าจะปรารถนาในลักษณะเช่นไรก็ตามเราก็จะมาเจริญกุศลเพราะถามว่าไม่เจริญกุศลเนี่ยอกุศลหรือว่ากิเลสมันก็ครอบงำจิตใจอยู่ เราก็ต้องมาเจริญกุศลแล้วขึ้นชื่อว่าอกุศล ไม่เคยทำให้ใครพ้นไปจากทุกข์ในสังสารวัฏหรอกมีแต่ก่อทุกข์ให้เกิดขึ้น ในสังสารวัฏจริงอยู่ว่ากุศลก็ไม่เข้มแข็งอย่าว่าแต่โยมเลยแม้แต่พระก็เหมือนกันโยม เห็นว่ามานั่งพูดนี่แม้เรากับเป็นพระอริยะเลยทีเดียวเนี่ย ในเวลากุศลเล่นงานอกุศลเล่นงานก็หน้าดำเหมือนกันนะโยมนะ หน้าดำเหมือนกันเพราะก็มีกิเลสอยู่ใช่ไหม มันก็เหมือนกันแต่ว่ามันจะครอบงำจิตใจของเรา นานขนาดไหนหรือว่าเป็นไปใน ระยะเวลาที่สั้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอุบายของแต่ละคนแต่ละท่านบางทีก็ต้องอาศัยอุบายโยม อาศัยอุบายบางทีก็นึกถึงอกุศลกรรมที่ตัวเองเคยทำไว้ ในคราวก่อน เวลาทำอกุศลก็ขยันขยันนะ ขยันไหมโยม ขยัน
จะขยัน
บางทีขยันกว่าด้วยซ้ำนะ
เจ้าค่ะอันนี้
คนนั่งเล่นไพ่2 วัน 2 คืนก็ได้โยมมานั่งฟังธรรม2 วัน 2 คืนได้ไหมเนี่ย ได้หรือเปล่า ไม่น่าจะเชื่อหรอกเพราะว่าเขาไม่ลุกไปกินข้าวเลยนะ
ไม่เป็นไร อ๋ออยากเป็นครูบาอาจารย์ก็ชอบ
เขาไม่ลุกเลย ไม่ลุกไปกินข้าวนั่ง
เล่นไพ่นะ
ครับ
เล่นไพ่ตายเลยยังมีเลยครับ
ตายยังมีนะ เขาก็ ใช้ความเพียรเหมือนกันนะ พอเสียแล้วมันหน้ามืดจะเอาคืนนี้ได้ไงก็ไม่อยากจะลุกไปเข้าห้องน้ำก็ไม่อยากจะลุกกั้นเลย
นอนอยู่บ่อนเลยนอนอยู่บ่อนเลย
เป็นอย่างนั้นเลยบางทีก็มา ไข้ควรตรงนี้ว่าเวลาที่เขาคนที่เขาทำบาปทำอกุศลหรือตัวเราเองยังไม่ได้ยินได้ฟังพระสัทธรรมเนี่ย ทำบาปทำอกุศลเราก็ขยัน ขันแข็งมากเลยเอาจริงเอาจังมากกับทำบาปเลยนะ เอาจริงเอาจังแต่เวลาทำกุศลเนี่ยทั้งที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ชีวิต ทำไมเราไม่เอาจริงเอาจังแบบนั้นบ้างอ่ะ มันก็ต้องหาอุบายในลักษณะแบบนี้นะอาตมาเคยไปอยู่ที่วัดเขาสนามชัยเนื่องจากเป็นวัดที่มองเห็นทะเลใช่ไหม ขึ้นไปที่โรงอุโบสถในยามค่ำคืนก็เห็นไฟสีเขียวๆเป็นไฟ ชาวประมงที่เขาติดไฟแล้วก็เขาหาปลาน่าจะเป็นปลาหมึกอะไรประมาณนี้ พอไฟนั้นก็ตั้งแต่หัวค่ำยัน สว่างนะ เขาก็มีความเพียรความอุตสาหะไม่รู้ได้หลับได้นอนกันหรือเปล่า เขาก็มีความเพียรของเขานะ อันนี้เขาก็ทำในสิ่งที่ เป็นความทุศีลนะปาณาติบาตแล้วก็เป็นอกุศลด้วย เราก็อาศัยอุบายแบบนั้นมาบางทีก็มาสอนใจของเราเองนะว่า เราก็ ควรที่จะเจริญกุศลให้เข้มแข็งในลักษณะแบบนั้นบ้าง อันนี้ก็คือต้องมีเป้าหมายโยมอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าเป้าหมายของเราเพื่อประโยชน์อะไรเพื่อความพ้นไปจากทุกข์ในสังสารวัฏเราก็ อาศัยอุบายแบบนี้ แต่ว่าอาตมาว่าเมื่อเราฟังธรรมเยอะๆอย่างที่ท่านอาจารย์ว่านั่นแหละ ธรรมะที่เราฟังนั่นแหละ มันจะมาช่วยหาอุบาย ในการที่จะ กำจัดอกุศล นะก็เคยคุยกับพระเหมือนกันว่า ไอ้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในคราวที่มันจิตใจมันหดหู่หรือมันท้อแท้มันเบื่อหน่ายเนี่ย มันมาเหมือนกัน แล้วถามว่ามีอุบายอย่างไรท่านก็บอกว่า ก็รับรู้เขาเรียนรู้จากเขาอันนี้เป็นอาจารย์วิปัสสนานะ เขาบอกให้รู้เขาสิ เพราะว่า อกุศลนี่นะว่าโดยตัวสภาวะก็เป็น ทุกขสัจนะเว้นในส่วนของตัณหาอย่างเดียวที่เป็นตัวสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์แล้วก็เป็นอุปาทานขันธ์ห้าด้วย เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้อะในเมื่อเรายังมีเขาอยู่ยังละไม่ได้เนี่ยเขาก็ต้อง เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยของเขาจะเอาเขาไปไว้ที่ไหนอ่ะ โยมจะไว้ที่ไหน ยังละไม่ได้เขาก็ต้องมีสิ ใช่ไหมต้องเกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องมาเรียนรู้จากเขา มาศึกษาเขามาเรียนรู้เขาว่าในสิ่งที่ เกิดขึ้นกับเราเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสหมายถึงอะไรลักษณะก็เป็นเช่นไร มากำหนดรู้อ่ะ เขาก็เป็นอารมณ์ของปัญญาได้นะโยมนะที่สำคัญนะ ไม่ใช่ เขาเป็นอารมณ์ของปัญญาไม่ได้ รูปธรรมนามธรรมเขาเป็นอารมณ์ของปัญญาได้ถ้าเขาเกิดมาให้เราศึกษาเราก็ศึกษาเรียนรู้เขา ใช่ไหม เมื่อมีการศึกษาเรียนรู้จากเขาตัวอกุศลเองนั่นแหละ จะเป็นปัจจัยทำให้ปัญญาเนี่ยคมกล้าขึ้นไป บางทีบางคนอาศัยอกุศลบรรลุ มรรคผลนิพพานได้ อาศัยนามธรรม บางคนก็อาศัยรูปธรรมใช่ไหมเพราะว่าทั้งกุศลแล้วก็อกุศล ก็มี ไตรลักษณ์อยู่ในตัว แล้วก็เป็นของจริงแล้วก็เป็นสัจจะด้วย เราก็สามารถที่จะอาศัยเขาได้ เรียนรู้จากเขาได้เมื่อเราเรียนรู้จากเขาเนี่ยมันจะพลิกทันทีนะ จากจิตที่มีสภาพเป็น อกุศลมีความเศร้าหมองจะกลับเป็นจิตที่เป็นกุศลทันทีเลย เพราะอกุศลกับอกุศลเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะ ละกันได้ เขาเป็นอารมณ์ของปัญญาได้แต่เราต้องมี อุบายในการที่จะเรียนรู้จากเขาแล้วก็ยอมรับเขา ศึกษาเขา แล้วก็จะเข้าใจเขาตามความเป็นจริงเองนั่นแหละ เป็นอย่างนี้นะอันนี้ก็เป็นอุบายแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันหรอก วิธีการนะ
อันนี้เกี่ยวกับอุบายในการเจริญกุศล